สวัสดีครับ A N Channel ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับวิธีการใช้แต้มสมาชิกนะครับสำหรับท่าน partner นะครับของถูกดีมีมีมาตรฐานเนาะกรณีที่ลูกค้านะครับมาขอใช้แต้มนะครับ อันนี้คือเป็นสินค้าที่ซื้อเองนะครับ ซื้อเองใช้เองเนาะผ่านการเป็นสมาชิกของตัวเองนะครับ คือผมไม่ใช่ชื่อ partner เนาะสาขาที่หนึ่งผมเนี่ยเป็นชื่อคุณแม่สาขาที่สองเป็นชื่อแฟนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาสาธิตนะครับการใช้แต้มสมาชิกนะครับ ให้ทุกคนให้เพื่อนๆ partner นะครับหลายๆหลายๆร้านนะครับได้ได้ได้ทำตามนะครับสำหรับท่านที่ยังปฏิบัติ การการทำตรงนี้ยังยังยังไม่ชำนาญนะครับ ในเรื่องของการใช้แต้มนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตมาแนะนำเนาะนะครับ คือเราเราสแกนสินค้าหมดแล้วนะมาสรุปสรุปหน้าขายแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่สมาชิกก่อนนะครับ เราต้องใส่เลขสมาชิกก่อนเนาะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ คือลูกค้าเนี่ยชำระหมดแล้วนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ โอเค เรามาที่วิธีชำระด้วยวิธีอื่นนะครับ กดที่ตรงแต้มสมาชิกนะครับ อ่าของผมมีแต้มเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ แต้มผมมีทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบแปด แต้มนะครับ ใช้ได้สูงสุดแปดร้อยแต้มเท่ากับ สี่สิบ บาทนะครับ อ่าแปดร้อยแต้มเนี่ยคือ ยี่สิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่ง แต้ม นั่นหมายความว่า แปดร้อย แต้มเนี่ยคูณ ยี่สิบห้า เข้าไป คือผมใช้จ่ายอยู่ในร้านถูกดีประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ทั้งทั้งทั้งหมดนะครับที่ที่ใช้ไป แต่ถ้าคิดที่ เก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยนั่นคือเอา เก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ คูณ ยี่สิบห้า เนาะ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ ที่คือ ใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับ ผมไม่ไม่อ่าคือผมซื้อบ่อยนะ แต่คือไม่ได้ใส่ทุกครั้งนะครับ ถ้าใส่ทุกครั้งเนี่ยมันจะเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะสาธิตการแลกเนาะ เราสามารถนะครับกดใช้แต้มสูงสุดได้เลยครับ กดเข้าไปเห็นไหมครับ ใช้แต้มทั้งหมดแปด แปดร้อย แปดร้อยแต้มใช้แทนเงินสดได้สี่สิบบาทนะครับ ก็ยืนยันการชำระชำระเงินเลยครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะส่ง โอ ที พี นะครับ เข้าเครื่องที่เราลงทะเบียนก็คือเครื่องที่ผมกำลัง อ่าพูดอยู่ถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดยืนยันยืนยันการทำรายการเลย ทุกครั้งที่ลูกค้ามานะครับ ต้องพกมือถือเครื่องนั้นมาด้วยนะครับ ที่มีเบอร์ที่เราลงทะเบียนเป็นสมาชิกนะครับ กับทางถูกดีมีมีมาตรฐานเนาะนะครับ ก็หยุดกดยืนยันไปครับ สักครู่นะครับ เขาก็จะให้ใส่ โอ ที พี นะครับ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า ห้า โอเคโอเค โอ ที พี ผมมาแล้วนะครับ โอ ที พี คือ one time password นะครับ ก็คือใช้ได้ที่ ห้า นาทีนะครับ ก็กดยืนยันไป รอสักครู่ครับ นี่ไง มาแล้วชำระแล้ว สี่สิบ บาท ที่เหลือเป็นเงินสดเท่าไหร่นะครับ ก็ เราก็รับพอดีก็ได้ หรือลูกค้าให้มา ห้าร้อย ก็กด ห้าร้อย ถ้าให้มาพอดีก็กดพอดี คืออันนี้คือผมซื้อเองผมเลยกดพอดีนะครับ กดไปเลยครับ พอดี ปึ้งเข้าไป นี่ครับ โอเค อันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับชำระเงินสำเร็จนะครับ ใช้แต้ม แปดร้อย แต้มชำระ สามร้อยสี่สิบเก้า แต้มสมาชิก สี่สิบ บาท แล้วก็เรื่องเงินสด สามร้อยเก้า บาท รวมทั้งหมดนี้ครับที่ที่ต้องได้จ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็คือ อันนี้คือเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะครับ ใบเสร็จก็ออกมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมขอฝากนะครับแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ